โอ้โห
พ่ออยู่ใกล้กันไว้มา เฮ้ยพ่อมันจะร้อง
อะไรเนี่ย
ลบลบลบ มาร้องปล่อยคือเสียงภาพเบลอ อือหือเป็นไงบ้างเบลอไหม เบลอนี่เทพเลย อืม นี่นี่นี่ไอ้เนี่ยอะไรอ่ะ ให้หา
พระอาทิตย์พระอาทิตย์โดนแร่แล้วมันเรืองแสงคืออะไรอะความลับเหรอ
ลืมพ่อพ่อมีไฟฉายป้าเปิดเลย พ่อเปิดไฟฉาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเราสู้เองเดี๋ยวเราสู้เองพ่อเปิดไฟฉายเลยจ้ะ
เอาเอาไฟฉาย โอ้โห มันยืนข้างลูกเลย
เออ
แล้วเลื่อนรถไหมเนี่ย
ไม่ลด เราหิวเลือดได้
โอเค พอเอามาเติมถ่านไฟฉายได้ไหมเนี่ย
ได้
ไม่เห็นดูดเข้าไปเลย
เดินเข้าใกล้ๆดิ ระวังข้างหลัง อืมอืม
ไฟฉายพ่อหมดแล้วอ่ะ
พ่อพ่อพ่อทาทาตรงนี้ ของโกดโกดทำอะไรได้อะโกดฟอร์แดงแดงแดงเสร็จแล้วจำได้ว่าต้องเลือกค้างคาวค้างคาวดีสุด
อุ้ย
แล้วเลือกของ
พ่อกดไปแล้วมันยังไม่ทันอ่านเลย
ต้องใช้ของค้างคาว
พ่อก็ไม่รู้พ่อก็กดค้างคาวไป
ไป เบิด บึ้ม
โอ้อ้าวพ่อชักกระเดว
ไม่สนไปต่อต่ออีกสักหน่อยไม่ต้องหาไม่ต้องออกไม่ต้องออกต่อย
ไม่ออกหมายถึงไง
อืมเดี๋ยวเราไปหาต่ออีกสักหน่อยแล้วเลย
มันต้องออกแล้วเข้าใหม่ไหมอ่ะ
ไม่อะมันมีหลายจุด